มีจิตรู้คุณคน ผลคือความก้าวหน้า เรื่องความกตัญญูต่อพ่อแม่ต่อผู้มีพระคุณ เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่หลวงพ่อจรัญ ทิตธัมโม พยายามที่จะปลูกฝังให้ศรัทธาสาธุชน ที่เดินทางไปปฏิบัติธรรม ณ วัดอัมพวัน ในการแสดงธรรมเกือบจะทุกเรื่องที่หลวงพ่อพูดนั้น ท่านจะสอดแทรกเรื่องนี้ไว้เสมอๆ เช่น เรื่องที่ลูกควรจะปฏิบัติต่อพ่อแม่อย่างไร ให้ได้ชื่อว่าสนองพระคุณท่าน ดังเด็กคนหนึ่ง พ่อติดเหล้า แม่ติดการพนัน พอถึงวันเกิดเด็กคนนั้น ท่านก็แนะนำให้ทำอย่างนั้นอย่างนี้ สุดท้ายพ่อแม่สำนึกได้เลยกลับตัวกลับใจเป็นคนดี หรือแม้ในเรื่องการทำกรรมฐาน ใครที่เคยทำผิดต่อพ่อแม่ถ้าไม่ขออโหสิกรรมก่อน จะมานั่งเป็นร้อยร้อยปีก็ไม่ได้ผล ดังนั้น ความกตัญญูกตเวทิตาต่อพ่อแม่ มีแต่จะหนุนเราให้ก้าวหน้า ดังคำที่พระเดชพระคุณหลวงพ่อจรัญ ทิตธัมโมท่านกล่าวว่า ถ้าใครเคารพบูชาพระในบ้าน เคารพพ่อ เคารพแม่ ซึ่งเป็นพระผู้ประเสริฐ เป็นพระอรหันต์ในบ้าน ใครทำอย่างนี้ รับรองรวยมหาศาล รวยบุญ รวยความดี เป็นบุคคลตัวอย่างที่หาได้ยาก คนที่ปฏิบัติเช่นนี้จะไปไหนมาไหน เทวดาก็รักษา อย่างที่กล่าวกันว่า ตกน้ำไม่ไหล ตกไฟไม่ไหม้ จะไปไหนมาไหนก็มีแต่คนสรรเสริญเจริญพร เพราะเหตุที่ได้รักษาพระในบ้านเป็นอย่างดี ร่วมรำลึกถึงคำสอนเตือนใจ ปฏิปทาอันน่าเลื่อมใส ของพระธรรมสิงหบุราจารย์ หลวงพ่อจรัญ ทิตธัมโม